สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะเหมือนนี่กับมางากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะเหมือนนี่น้องบัวแก้วกอดตี้ไลปลาปีปีน้องๆเฮามาแอลวัดล่องขุนค่ะว่าแต่ตั้งในมันนั่นที่มีสักก้อยๆที่เป็นนักหือก้อยๆเฮาไปตัวจอมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องบัวแก้วก็ได้พาทุกคนนั้นมาเที่ยววัดล่องขุนแห่งนี้ค่ะ ว่าแต่ข้างในนั้นจะมีอะไรน่าตื่นใจและจะมีอะไรที่น้องบัวแก้วสนใจมากที่สุดเราเข้าไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ โอ้ ดูด้านข้างมันเลยเป็นสีน้ำเงินที่จริงมันเป็นสีขาว ปลาครับปลาครับค่ะทุกคน ดูข้างนอกตะกี้มันเป็นสีน้ำเงินค่ะ แต่พอเข้ามาดูมันเป็นสีขาวนะคะ ที่จริงบ่อมันเป็นคล้ายๆเหมือนมันเป็นขี้เถ้าเยอะมันก็เลยดูด้านข้างมันก็เลยเป็นสีน้ำเงินค่ะ
เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ Please keep walking. Don't take a photo block the way.
ห้ามถ่ายรูป ระหว่างทางเดินค่ะ
Don't block the way. 请马上往前走，禁止拍挡路，禁止拍挡路，谢谢。เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ Please keep walking. Don't take a photo block the way. Don't block the way. 请马上往前走，禁止拍挡路，禁止拍挡路。เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ
อลังการจริงๆค่ะ อลังการจริงๆ ใส่ใส่ชุดสีขาวๆแล้วมาถ่ายรูปวิดีโอได้เลยนะคะเนี่ย
Trước đấy hả?
โอ้ยน้ำตกค่ะ อลังการมากเลยค่ะโอ้ น้ำตก
ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe, please.
Inside, please. Inside. No photo dentro. Gracias.
และอันนี้ก็จะเป็น
หยิบถุงคนละหนึ่งใบใส่รองเท้าแล้วถือเข้าไปวางด้านในเลยครับ
ใส่ถุงเท้านะคะ เราต้องหยิบเอา อ๋อถุงไปวางด้านใน
ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
นู่น ด้านในห้าม
Take off the shoe, please.
ถ่ายรูป
Carry with you inside, please. Inside no photo.
ช่อง ช่องทิ้งถุงรองเท้าอ่าเขาอ่ะเออเมอร์ตีในวัดนี่เปิ่นคือซุปแคบเขาเมอร์แล้วเขาเอาโหลเลยถอดแคบไปก็ใส่ท้องเขาเมอร์เขาออกมาเยาเขาก็เอาท้องใส่แคบเท่านั้นมาใส่ไว้ที่นี่แล้วมันจะที่ป้าบีบีน้องๆเขามาตัวรอบๆมันต่างค่ะมาค่ะนี่ อันนี้คือรอบๆนะคะทุกคน สวยงามมาก
ไปวางด้านในเลยครับ ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe, please. Carry with you inside, please.
อันนี้ก็ กลับมาข้างหน้า
Inside no photo, please.
ข้างหน้านะคะ
สีโคเข
เดี๋ยวเราวนกลับไปที่เดิม
กาเขชูยาต้าหยีเมี่ยนผู้เหมือนหอยเจ้า
กลับไปข้างหลัง
เอาสปาโต เอลามาโน no photo dentro. Gracias.
และอันนี้เขาก็เขียนว่าทางออกหรือว่าทางออกเมื่อตังนี้หรือว่าออกเมื่อตังนี้ก็ได้เปิดมีแผนที่เขาตัวอันนี้เขาเมื่อตังนี้ค่ะ มันตี้และหันรอบๆจน เห็นรอบๆเห็นรอบๆนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก หนึ่ง
Basi, stop, stop. I, I. Wait, ma.
ห้ามเข้า อ๋อ
我走啊，走，走吧。来，我给你，没有啥来个这里。你就那个，你就那个嘞，我我做的时候你谁哎？没干嘛，这不话讲这了，你这边这那个忙还是在
มองไปทางไหนก็สวยหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะ เอ่อโฟกัสตรงไหน คือแบบสวยทั้งแนวทั้งโอ้สวยทุกอย่างเลยอลังการมาก ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนดีแล้วค่ะ และแล้วก็ถึงทางออกค่ะ ใครเจอทางตันมาตรงนี้ค่ะ ถ้าใครเจอทางตันต้องมาทางนี้ค่ะ อันนี้คือทางออกนะคะ โอ้พี่มันต้องถ่ายที่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเห็น เห็นเยอะกว่า อ๋อ แล้วแต่เดี๋ยวนี้นางโอแก้วก่อไรป้าปีๆน้องๆเขามาตัวเย้าแล้วก็มาแก้วตั้งออกเย้าค่ะแก้วตั้งออกเย้าก็พี่เซ้งกันนี่นะแล้วก็ที่มีตังคังตั้งนี้ค่ะพี่ๆน้องๆเขาค่ะ มีตังคังตั้งนี้ที่มีเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวน้องโอแก้วป้าพี่ๆน้องๆเขามาตัวมีสร้างก้อยๆมีสร้างน่าสนใจก้อยๆไปตัวจำกันค่ะเขาออกมาจำกันค่ะ
我想太多时候，没关系，没关系，先出去再说。我看大家都这样走啊，
อีกแล้ว
已经看很多了这样。
เห็นดอกไม้ไม่ได้อีกแล้ว ต้องมาเที่ยวกับหน้าตัวเอง <laughs> ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น ดอกไม้สวยแต่ไม่มีกลิ่นนะคะ ผู้หญิงสวยแต่ไม่มีพิษค่ะ <laughs> เปรียบเทียบตัวเองแล้วหนึ่ง <laughs> นี่ตรงนี้ก็สวยตรงนี้ก็สวย เรามาลองดูว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นไหมนะคะ อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นค่ะ <laughs> อุ้ย ดอกไม้ที่สวยงามค่ะ หิ้วกลับบ้าน ใส่กระเป๋ากลับบ้าน <laughs> ดอกไม้ที่สวยงามค่ะ แล้วแต่เร็วนี้น้องแกก็มาถึงที่นี่ค่ะทำสินเอ่อเอ่อบัตรบัตรกาบัตรเข้ามันก็หนึ่งห้าสิบบาทนี่ค่ะน้องแก้วมาถึงที่ตรงนี้นะคะถ้ำศิลป์นะคะ เอ่อซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าคนละห้าสิบบาทค่ะแต่น้องแก้วจะพาทุกคนไปดูตรงนี้ค่ะเป็นหินเป็นผาเนาะ โอ้มืดตึ๊บเลยค่ะ มาแล้วต้องเคาะนิดนึงค่ะ และที่ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้น รูปปั้นนะคะโอ้เขาเคาะระฆังข้างในได้นี่นี่ดึงจากตรงนี้ค่ะ โอ้ อ๋อ เสียงดังฟังชัดค่ะเอามาฟังดู ดึงตรงนี้ค่ะแล้วเคาะอีกนะคะ โอ้ข้างบนจะมีรูปปั้นรูปปั้นนกกินปลาด้วยแล้วก็พระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ทุกคนมานี่มานี่เราเจอเพื่อนเราแล้ว เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย และข้างบนจะมีรูปปั้นนางธรณีนางธรณีนะคะ และ ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ค่ะ จะมีรูปปั้นเต่ามังกรค่ะทุกคนเต่ามังกร แต่ที่สังเกตดีๆตรงนั้นรู้สึกเหมือนจะเป็นเกล็ดงูนะ ข้างในนั่นน่ะข้างในนั่น จระเข้โอ้วันนี้เราเจอจระเข้แล้วค่ะ ในที่สุดเราก็เจอจระเข้แล้วนั่นไง ตามหาคุณมาตั้งนานคุณมาหลบอยู่ตรงนี้เองเหรอ ตามหาคุณมาหลายคลิปแล้วนะในที่สุดก็เจอแล้วค่ะ โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะนินจาโอ้เราจะไปสู้รบแล้วเหรอไป ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นรูปฤาษีนะคะถือไม้เท้านะคะ แล้วก็จะมีรูปอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่คือ ถ้ำสิงค่ะถ้ำสิงนะคะ ถ้าเราจะเข้าไป เราก็ต้องไปซื้อตั๋วนะคะ คนละห้าสิบบาทค่ะเท่านั้นนะคะ แค่แค่อยู่ตรงนี้ก็ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ ดิงค่ะ ดิงเป็นกะโหลกของดิงนะคะทุกคน แล้วก็เดินมาทางนี้ค่ะ อ๋อเขาซื้อตั๋วตรงนี้ ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วอันนี้คือรูปอะไรคะ อันนี้คือรูปอะไรคะ ฮะ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดผสมค่ะ เราซื้อตั๋วกันได้ที่ตรงนี้นะคะ จุดจำหน่ายบัตรเข้าถ้ำสินนะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะ ท่านละห้าสิบบาทนะคะ แต่เราไม่ขอไม่เข้าเวลาจำกัดค่ะ ต้องไปแล้วต้องไปแล้วค่ะทุกคน อุ้ยข้างหลังนั้นยังมีอันนี้อีก เยอะเยอะ อันนี้ก็ที่เป็นระฆังหลงค่ะ อยู่ที่ในแม่น้ำนี่ เอ่อ ห้ามเข้า เออเหมือนคือห้ามเข้าเมอติดตั้งในค่ะเขาใครต้อยก็ลูกตีนี้ต้อยไล่แต่ว่าห้ามเข้าเมยค่ะ อันนี้เป็นระฆังหลงเนาะ แล้วก็ตีตั้งปุ่นแห้งค่ะ มีทั้งหลายหลายเขาตัวค่ะพี่น้องๆเขาค่ะ ถ้าเข้าไปในถ้ำนั่นนี่รับรองว่า เออใจเวลาถึงแน่นอน ทางนี้จะเป็นสีทอง อ๋อถ้ำตะกี้น่ะ เข้าตรงนั้นแล้วก็วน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 มาออกที่ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้เป็นทางออก นี่ไง แค่เห็นก็ขนลุกแล้วค่ะ ไม่กล้าเข้าไป <laughs> แล้วก็ไปต่อทางนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นวัดสีทองค่ะทุกคน สีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะ ว่าแต่ ลูกๆหายไปไหนก็ไม่รู้ ลูกๆกับคุณแม่หายแล้วค่ะ เหลือน้องบัวแก้ว หลงทางแล้วค่ะ ใครก็ได้ช่วยทีค่ะ ช่วยบอกทางทีน้องบัวแก้วหลงทางแล้วค่ะ อุ้ยมีปลาด้วย ปลาทอง ปลาบู่ทองค่ะ นี่เขากำลังเอ่อใส่สีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ดีเลยตั้งเขากำลังทำค่ะ อ๋อเอาอันนี้คืออาหารปลา เราสามารถเอาไปเลี้ยงปลาในบ่อได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
จุดรับอาหารปลา มีปลา มีเต่านะคะ อื่นเขามีเอ่อ โยนมาลัยหาคู่เราโยนเหรียญหาคู่ค่ะ ใครจะใครจะได้เหรียญใบนี้ เนาะโอ้พอดีเลยโอ้ ตรงกลางพอดีเลยค่ะโอ้โหถือว่าแม่นถือว่าแม่นนะคะ เราอยู่จุดสูงสุดแล้วค่ะชายโยเราจะส่งมากับความรักกับเขาสักทีใช่ไหม โอ้แป๊บเดียวปุ๊บแบบนี้ก็ลงไปแบบตรงกลางเลยนะคะนั่นน่ะ อ๋อ อ่ะอ่ะ โยนโยนดูโยนหลังจากที่เราไปชมวัดมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาสะดุดเห็นตรงนี้นะคะก็คือภาพวาดเพื่อพ่อรวมพลัง ศิลปินขั้วศิลปะเชียงรายนะคะขัวศิลปะเชียงรายหรือเปล่าเอ่อนี่นะคะ ก็จะวาด รูปรัชกาลที่เก้านะคะของไทยนะคะน้องแก้วก็ไม่เคยเห็นเนาะแต่ได้มาเห็นแล้วก็ถือว่า สุดยอดค่ะ อันนี้ก็ที่เป็นรูป รูปภาพที่ ศิลปินของ เจียงไฮ้ ร่วมกันวาดขึ้นมาค่ะเป็น รัชกาลที่เก้าของเมืองไทยค่ะพี่น้องๆค่ะตั้งเออเป็นเหตุการณ์ต่างๆของรัชกาลที่เก้าเมืองไทยเนาะ นี่ค่ะ พ่ออยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็มีมีย่าด้วยนะคะ มีย่าด้วย แล้วก็มีตอนที่ขี่ม้าด้วยมีตอนที่เป่าปีด้วยนะคะ อ๋อ อ๋อมีถึงตรงนี้ด้วยค่ะ และตรงนี้ก็จะมีภาพต่างๆเล็กๆน้อยๆเอ่อในระหว่างที่เขาวาดกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ และแล้วน้องวัวแก้วก่อไล่ป้าพี่ปีน้องๆเฮามาแอลตีในวัดล่องขุนเรียบร้อยดีงามแล้วค่ะและแล้วน้องวัวแก้วก็ที่ไรมาขอลาพี่ปีน้องๆเฮาไว้กะอีค่ะไปตัวจำกันว่าน้องวัวแก้วที่ป้าพี่ปีน้องๆเฮากะแอลตีไหนในเมืองไทยแทงค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องวัวแก้วก็ได้พาทุกคนนั้นมาเที่ยวที่วัดล่องขุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและฝากทุกคนรอติดตามชมว่าน้องวัวแก้วจะพาทุกคนนั้นไปชมที่ไหนในเมืองไทยแล้วจะตื่นเต้นยังไงอีกบ้างเราติดตามชมได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องวัวแก้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้งากันในคลิปใหม่ทั้งค่ะ บีบีน้องๆเขาค่ะ บ๊ายบายค่ะ